ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับ พี่ก็มา ไม่มีอะไรมาแจ้งนะ วันนี้ก็คือ คลิปที่พี่ลงไปที่จะแจกปืน เอ เค Dragon กับสกาชมพูอ่ะ คือคลิปมันเป็นช่วงที่แบบว่าการแจ้งเตือนพี่มีปัญหา พี่ก็เลยก็แค่กะจะว่าจะแจกเลย แต่เอาแค่ห้ารางวัล เดี๋ยวจะช่วงสักประมาณ ห้าโมงหกโมงได้ หรือไม่ก็อาจจะก่อนหน้านั้นแป๊บนึง พี่จะแจกเลยแล้วกัน ห้ารางวัลเท่านั้นนะ คือตอนแรกพี่ประกาศไว้สิบรางวัล แต่คือมันมีปัญหาการแจ้งเตือนอะไรเงี้ย แล้วหลายๆคนไม่เห็นคลิปนั้นเว้ย มันก็เลย คิดว่าไม่น่าจะถึงสักทีอะห้าสิบไลค์ ก็คือนาน พี่ก็เลยจะมา แจ้งให้ทราบว่า เดี๋ยวพี่จะแจกเลย แล้วก็คลิปนี้ลงก็คือเหมือนพี่จะลองดูด้วยว่ามันจะแจ้งเตือนน้องๆหรือเปล่า ถ้าใครแจ้งเตือนนะ พี่ก็บอกเลยว่า ก็โชคดีไป เห็นไหม ถ้าไม่เห็นเดี๋ยวพี่กลับหัวให้ นี่นะ ก็ถ้าใครโชคดีก็ ฝากด้วยแล้วกัน ถ้าใครที่แบบว่า ติดตามมันไม่เด้งใช่ไหม ก็กดยกเลิกติดตามก่อน แล้วก็ติดตามใหม่ แล้วก็กดกระดิ่งใหม่นะครับผม มันจะได้แจ้งเตือนนะครับ สำนี้แหละครับ เดี๋ยวผมเอาคลิปลงตอนช่วงเย็นๆเนาะ